บอกว่าอะไรน้านิวน้าบอล น้าจันเจ้า
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ลุงคม
ลุงคมเหรอ น้าคมใช่ไหมน้าคม
ไม่ได้
ต้องเรียกว่าอะไร
ลุงคม
ลุงคม น้านิวน้าบอล น้าคม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ต้องเป็น
น้าจันเจ้า
น้าจันเจ้า น้าคมใช่ไหมน้าคมอ่ะ
ไม่ใช่
ต้องเรียกว่าไง
โอ้ยพี่
ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะล้าง ชาม ได้ โอเค
ยายต้อยล้างชามเกี่ยวอะไรอะ แล้วไหนที่หนูพูดว่าอะไรพูดชัดเลยนะอะไร
เออพูดชัดเลยนะ
พูดชัดเลยเนาะเหรอ
ยายน้อง ยายน้อง
ยายน้องไหนอ่ะ
อยู่นู่น
แล้วอะไรให้ยายส้มไปดูแลต่อเหรอ
เนี่ย ที่เกี่ยว กับนะ
คันไหน
น่ะ
คันแดงอ่ะ พูดว่า
อันเขียวไง ก็ไง
ต้องพูดว่าไง
ยายแหว
ยายแหวว ยายแหววก็ทำอะไร
กินเบียร์เหล้า
กินเบียร์เหล้า แล้ว ยายเหน่งกินไหมยายเหน่งอะ
อะไรเนี่ย มาแล้ว นี่นะ อย่าพูดแอบพูด
แอบพ่อ ใช่ เห็นอยู่ดีอ่ะ เนี่ย จ๊ะเอ๋อะ จ๊ะเอ๋
ใจบุญ
กินเบียร์เหล้าเลยล่ะ
แล้วอยากไปกินเบียร์ เหล้าเลย
นี่เหรอกินเบียร์เหล้าอ่ะจันเจ้ากินไหม
ไม่กิน
จันเจ้าหายไปไหนอ่ะ จ๊ะเอ๋ จันเจ้าหายไปไหนวะ มองไม่เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
จ้าจ้า
จ๊ะเอ๋ หนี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  จ๊ะเอ๋ ดื้อป่ะ ใครดื้อ
ไม่รู้
ดื้อไหม
น้าคมน้านิวน้าจันเจ้า
เออน้าคมน้านิวน้าคมน้านิวแล้วก็อะไรน้าจันเจ้า
ยังคมปัดเรียบร้อย ปิดไว้
ปิดไว้ทำไมเห็นแล้วเนี่ย จ๊ะเอ๋ ปิดไว้ทำไมเห็นแล้วเนี่ย จ๊ะเอ๋ อย่าถอยไปไกลเดี๋ยวก็ร่วงหรอก ร่วงหัวโป๊กเลยนะ จ๊ะเอ๋
ไปแล้ว
ไปไหนอะพ่อเห็นอยู่เนี่ย เห็นชัดเลยเนี่ย คนดื้อๆเนี่ย นี่ไงคนดื้ออะ แอบทำไมเจอแล้วจ๊ะเอ๋
นี่ไง อุ้ย มาแอบตรงนี้
เออแอบอย่างนี้ เห็นเลยอย่างนี้ไม่ได้แอบเลยเนี่ยเห็นชัดเลยเนี่ย
เห็นทัก เอ อี อี อี
ดื้อเกินไม่ไหว
อีคืนไม่ไหว พับ พับหมา